จะอยู่ทางด้านหน้าพระอุโบสถนะครับ
เอาไหม
นู่นเอาไปให้แม่ เออไปให้แม่
พ่อเอาไหม
ฮะ
พ่อเอาไหม
เอาเอาเอาไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเออหนูหยิบเลยพอแล้วอืม นี่ไงมือพ่อหนูก็ถือไว้แม่ให้แม่ถือ
เอาสามมันเลยนะ
หืม
สามอันเลย
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้แหละเออ เดี๋ยวเราไปลอดท้องช้างกันเอ๊ะพ่อจะรอดได้ไหมเนี่ยเขาถอดรองเท้าด้วยพ่อจะเดินได้ไหม อยู่ใกล้บ้านวีเลยอ่ะ
ดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับไหว้พระปรางป่าเลไลใต้ต้นโพใหญ่ด้านนอกนี่นะครับ ลอดใต้ท้องช้างเสริมดวงเสริมบารมีนะครับขอโชคขอลาภนะครับ
ป่าเลไล
ปิดทองพระประจำวันเกิดของท่านนะครับรอบต้นโพใหญ่นะครับ
สาธุสาธุ อืมถ่ายให้แม่เลย เดินลอดใต้ท้องช้าง เข้าทางซ้ายเวียนไปทางขวาเดินตามเข็มนาฬิการอบต้นโพใหญ่สามรอบ ภาวนาลอดท้องช้าง พระอรหังสุขโต พระคะวาเปลี่ยนสามรอบนะ พระอรหังสุขโต พระควาพระอรหังสุขโตพระควา
แม่อยู่ไหนอ้าว
อุโบสถนะครับ ด้านในพระอุโบสถทางวัดจะไม่อนุญาตให้ท่านจุดธูปจุดเทียนด้านในพระอุโบสถนะครับท่านที่มีความประสงค์ที่จะจุดธูปจุดเทียนนะครับจุดด้านนอกนะครับใต้ต้นโพใหญ่ด้านนอกนะครับ
สามรอบสามรอบ ไปขึ้นสูง ไหนหันมา
โอ้ยอย่าไปขึ้นสูง
โอเค
แม่ถือด้วย
ครับ เลย
ใช่
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นลูกไม่เล่น <laughs> ไม่เล่นไม่เล่น เดี๋ยวไหว้ก่อน อิติวิส วิเศษ เสเสพุอาเมเม
เงาะ ฮะวะวะ สามี แม่
สวัสดีค่ะขึ้นมาแล้วเข้ามา
หนูอยู่ในวง
เอ๊ะคุ้นๆว่าที่ไหน แบบเนี้ย ที่นครพนม
หนึ่ง
ที่วันนั้นที่แม่นิวพาเราไปแวะไอ้เราไปแวะหาแม่นิวอะ
เสร็จแล้วดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับไหว้พระวางบาเลไลหน้าต้นโพ
วัด
อันนี้ของใคร
ใหญ่ด้านนอกนะครับ
วัดนครอะไรนะ
รอบใต้รอบท้าย นะครับขอโชคขอลาภนะครับ
เจดีอะไรนะลืมแล้ว
ก็ขอให้ความประสงค์ของท่านนะครับรอบต้นโพใหญ่นะครับ
หันมาน้องส้มหันมา อย่าช้า หนึ่ง หนึ่งสอง พอไหว้พระเสร็จนะ พอเดินมาข้างหลังก็จะเจอ ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดนะ อันนี้แม่ค้าแนะนำมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน มีก๋วยเตี๋ยว หมูในมนนะก๋วยเตี๋ยวหมูในมน ก๋วยเตี๋ยวหมูสับก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ แล้วก็เกี๊ยวปลาด้วยนะแม่ โอ้ว้า ไม่เห็นเรือแบบนี้นานแล้วเนี่ย
หนูเคยเห็น
เหรอ
ใช่ ใต้ใต้สะพานอะไร
ตอนที่เราไปทำอะไร ไปลอยอะไร
ลอย
ลอยอังอะไร
อ่าง
อังอะไร
อ่าง
เดินมาหลังวัดนะครับหลังวัดปากน้ำโจ้โล้ นี่ เป็นไง อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหม สุดยอดเย็นตาโฟพ่อยิ่งอร่อย หนึ่งสอง แป๊บนึงนะ หนึ่ง สอง โอเค